ทุกท่านกันเลยนะวันนี้ก็มาอยู่กับช่อง OK Chanel นะทุกคนวันนี้เนี่ยเราจะมาสอนวิธีเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษนะทุกคนให้เป็นภาษาไทยนะ อันนี้ก็จะสอนรุ่นหัวเว่ย Y5 ก็คือรุ่นเก่าแล้วนะทุกคนก็คือเราใช้อยู่มันก็เลยจะใช้ช้าเล็กๆก็ขออภัยด้วยนะทุกคน ก็วันนี้ก็เลยจะมาสอนวิธีเปลี่ยนจากภาษาอังกฤษกลายเป็นภาษาไทยสำหรับหัวเว่ย Y5 นะทุกคนขั้นตอนแรกก็ต้องไปที่ setting นะทุกคน setting แต่ถ้าใครแบบว่ามีแอปเยอะๆในการตั้งเนี่ยมีแอปเต็มหน้าจอไปหมดแล้วเราไม่รู้หายากแนะนำให้เลื่อนลงมานะทุกคนทุกคนจะเจอ setting นะทุกคนกดเข้าไปที่ setting ได้เลยชึบจากนั้นนะทุกคนก็รอแป๊บหนึ่งนะ ก็จะเป็นหน้าตาอย่างนี้ใช่ไหมทุกคนเลื่อนลงมาจะเจอคำว่า system อะไรสักอย่างกดเข้าไป จากนั้นทุกคนก็เจออันนี้นะทุกคนอันนี้ อ่านไม่ออกว่ะตรงนี้นะทุกคนเนี่ยกดเข้าไปเลยชึบจากนั้นทุกคนจะเจอหน้าตาอย่างนี้กดอันแรกเลยนะทุกคนอันแรกนะทุกคนกดเข้าไป จากนั้นทุกคนจะเจออย่างนี้แต่ว่าของเรามีภาษาไทยอยู่แล้วนะทุกคนเดี๋ยวจะเพิ่มให้ใหม่ก็คือเพิ่มตรงนี้นะทุกคนก็คือการเพิ่มภาษานะกดเข้าไปเลย ถ้ามันแบบว่าไม่ขึ้นภาษาอะไรให้เราเลยนะทุกคนแนะนำให้เพิ่มให้เปลี่ยนเป็น Wi-Fi นะทุกคนถ้าใครแบบว่า เพิ่มแล้วมันไม่ได้นะทุกคนให้เปิดเป็น Wi-Fi นะทุกคน ก็แต่ว่าด้วยความที่เราเป็นคนบ้านเรามี Wi-Fi อยู่แล้วก็เลยเปิดได้ตามปกติเลยถ้าใครใช้เน็ตอยู่หรือเปิดอะไรอยู่ก็ต้องแนะนำให้ใช้ Wi-Fi นะทุกคนมันจะเร็วมากกว่านะทุกคน ก็ให้ทุกคนเลือกเป็นภาษาไทยนะทุกคนกดเข้าไปเลยนะทุกคน ซึ่งเรามีอยู่แล้วมันจะไม่ให้กดนะทุกคนถ้าทุกคนกดเสร็จปุ๊บแป๊บนึงนะทุกคนมันจะมีภาษาไทยตอนแรกมันทุกคนกดภาษาไทยเนี่ยมันจะเด้งให้มาเลยนะทุกคนเดี๋ยวเรากดภาษาไทยให้เลย ก็ทุกอย่างก็จะเป็นภาษาไทยหมดเลยทุกคนต้องอย่างภูมิภาค นะทุกคนก็ ประมาณนี้นะทุกคนเนี่ยเห็นไหมก็จะกลายเป็นภาษาไทยแล้วนะทุกคน ก็ถ้าใครเข้าใจก็ฝากกดไลค์กดติดตามให้กับช่อง OK Chanel ถ้ามีข่าวแล้วข่าวละอะไรดีๆจะมา สอนแล้วก็จะมาทำทุกอย่างให้ทุกคนรู้เลยนะทุกคนกันเจอกันคลิปหน้าบ๊ายบาย